ราศีกันได้อะไรราศีกันได้ไพ่ทำงานทำงาน
อืม
นั่นคือชาวราศีกันช่วงนี้คุณจะบ้างานคุณจะจริงจังกับงานคุณจะมุ่งมั่นกับงานถ้าเป็นเรื่องเรียนก็มุ่งมั่นกับเรื่องการเรียนมุ่งมั่นกับเรื่องการสอบเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีกันจะเป็นลักษณะรักไม่ยุ่งมุ่งหางานนะครับตรงนี้นะอีกมุมหนึ่งก็คือคุณจะได้งานใหญ่
อืม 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 ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องงานคุณจะมีความเป็นพ่องานแม่งานเป็นระดับหัวหน้าผู้นำตำแหน่งการงานสูงเติบโตก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนี่นะคือราศีกันนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีคนนับหน้าถือตา
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ได้ไปทำงานกับคนใหญ่คนโตได้รับงานใหญ่นี่ราศีกันถ้าเป็นในเรื่องเงินทองแน่นอนมีเกณฑ์ที่จะวางแผนเกี่ยวกับของชิ้นใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
ซื้อขายของชิ้นใหญ่หรืออีกมุมหนึ่งคือคุณก็มีรายได้ที่ไม่ได้มีทางเดียวนะครับตรงนี้ส่วนถ้าเป็นในเรื่องความรักคุณก็จะมีเสน่ห์กับคนที่เป็นคนตัวใหญ่
อืม อืม อืม
<laughs> คนตัวใหญ่หรือไม่ก็คนที่มี
ร่างใหญ่
ร่างใหญ่
ไซส์ฝรั่ง
ไซส์ฝรั่ง
ต่างชาติไปเลยนะ
XXL
เออ
หรือไม่ก็อีกมุมหนึ่งก็คือแฟนคุณก็จะเป็นคนตัวอายุมาก
อืม
หรือไม่ก็เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์อาจจะมีเสน่ห์คนใหญ่คนโต
ค่ะ ค่ะ
คนมีตำแหน่งการงานสูง
เข้ามาเกี่ยวโยงเนาะอืม
เข้ามาชอบก็ได้แต่ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้เรื่องเกี่ยวกับด้านความรักจะไม่ค่อยเท่าไหร่จะเป็นแบบต่างคนต่างทำงานอยู่ใครอยู่มันหรือไม่ก็ทำงานกันไปนะครับแต่ถ้าอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นร่วมกันช่วยกันในเรื่องงานก็เป็นได้ผลักดันกันอีกคนนึงแบบเป็นรุ่นน้องสามีเป็นรุ่นน้องผลักดันภรรยาเป็นระดับบอส
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
สามีเป็นอะไรล่ะเขาเรียกคนรักเป็นคนรักอะไรล่ะเป็นเหมือน เป็นอะไรผู้เป็นโด่งดังมีชื่อเสียงผลักดันให้ลูกน้องบริวารโดดเด่นดังขึ้นมา
อืม อ่าช่วงดันกันเหรอ่
ใช ช่วยดันกันเขาเรียกว่าดันกันช่วยกันประมาณนี้นะฮะตรงนี้
อืม อืม
ก็นี่แหละเพราะนั่นคือในเรื่องการงานเดี๋ยวพูดไม่ได้เดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องลิขสิทธิ์ประมาณนี้
อ่าไม่ได้เนาะ
เพราะนั่นคือบอกเลยว่ามีเกณฑ์ผลักดันกันแล้วกันเรื่องความรักเขาเรียกว่าผลักดันกันช่วยกัน
โอเค
นี่แหละนี่คือราศีกันครับผม
อ่า